Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
มีคนด้วยเนี่ย
เห็นบ้างพี่ว่ามันจะมีหินข้างหน้าเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
และ
ใคร
เฮ้ยพี่ ดูบังล่างให้หน่อยดิ ฝั่งไหนวะ
User left your channel.
มันดิสปะวะ ไม่เห็นมันนะ ไม่ดิสไม่ดิสไม่ดิส
เดี๋ยวลบ4,000กันเดี๋ยวไปเล่นด้วย
แตกยังแตกยัง เออไม่แตก โอ้ไม่แต้มลัดช็อต เฮ้ยแตกที่ไหนเหรอพี่คนละตัวกัน เอ้าเฮียแตก มีคนเดินลง เอาเฮ้ยไอรอนแตกไอรอนแตก
เขาเก็บตู้แล้วเขาเก็บตู้แล้ว
มึงยิงพี่กู ฮะ ประกาศสามดาวอยู่ใต้บ้าน
มองไม่เห็นนะพี่แจ๊ค
วิ่งไปนู่นแล้วสามดาววิ่งไปนู่นแล้ว กดได้ตายนะเว้ย เออ
บอกว่ายืน
บ้านเสาอากาศ
เดี๋ยวไงบอสตบไม่
อยู่ในบ้านเนี่ย เฮ้ยสนายด้วยเหรอวะ
เฮ้ย
โหดสัส โอ้ทำไมกูไม่เข้าไปยิงวะ
พี่แตมพี่แตม แตม
เล่นล็อกกี้นอดอกไป
มึงจะไม่คิดเลยนะ AW ใครยิงตายอ่ะ
เดี๋ยวผมยิงตาย
ด้านขวาตัว ยิงไปไหนไม่รู้
ผมตั้ง marker ฮะ
ยิงไปฝั่งโน้น
โอ้แม่งก็บนจาก
ในบ้าน ตายสอง
โอเคอีกเหี้ย
อ๋อหมวกหลุด
แม่งเหี้ยโดน AW บนบ้าน กำลังดวลกับ
คนวิ่งไปหาน่ะใครอ่ะ
เฮ้ยมีคนอ้อมพี่จริง
นั่นแหละบอกแล้ว
ลงกันลา
แล้วปล่อยมันมาเลยเดี๋ยวเพื่อนเราจัดการเองอ่ะ
แตก
เออเฮ้ยกูตายสัตว์
โคตรแหลกเลย
ยังเลย
กูว่าแล้ว
ยังชาร์จ
แล้วเจอแล้วออกมาจากหน้าต่างแล้ว
วิ่งชาร์จแม่งสัตว์เพื่อนเยอะ
เออไอ้ไม้เขียวเว้ย
ไอ้เขียว
ยังไกล
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เฮ้ยใครเนี่ยช่วย
ด้านซ้ายมาแล้วด้านซ้ายมาแล้วถัดไปสองต้น
ต้องนะ
เอาเวสลงเอาเวสลงช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้ยอุตส่าห์เอาวิทย์ลงโอ้โห กูไม่มีในคลังด้วยแม่งเหลือบอกสุดท้าย
เก็บหนึ่งเขียวแม่งเก็บไปแล้ว
ไอ้แต้ม ลงฟอร์ตี้นะ
อะไรมันตกวะหอยฟิวอะ ของไหนยาวอ่อนที่
แตก
เทียบเลย
ไอตัวที่ยิงพี่ฟิวมึงรู้สึก
ยังไม่โดน
เหมือนเห็นเป็นซาบอท
เอาเว้ย
ข้างหลังไหม จากทางด้านหลังเยอะๆหน่อย
โอ้ยเหี้ยแหลกว่ะ
ว่าไง
ไอ้มาเขียวแรงอ่ะพี่แต้ม
โคตรแรงโคตรแรงอ่ะ เรามีมารยาทเราเข้าข้างหน้า
ต้องขอตัวพี่
โอ้ยมีอีกมีอีกมีอีก อ๋อแล้วพี่แต้มเอ้าไอ้เหี้ย